สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr ศูนย์หนึ่ง Channel เมนูแกงฟัก ฟักเราจะแกงใส่อะไรท่านผู้ชมเราไปดูกันนะ โอเคครับไปดูว่าลุงเนตรแกงใส่อะไรดีฮัลโหล แกงใส่พี่เสือหรือเปล่า แกงใส่เสือไหมครับ อ้าวไม่ใช่ไม่ได้แกงใส่พี่เสือ เอ๊ะหรือว่าแกงใส่อะไรดี นี่ครับลุงเนตรแกงใส่หม้ออ้าวไม่ใช่ แกงใส่หมู ฟักแกงใส่หมู แกงฟักใส่หมู นี่ฮะ ท่านผู้ชม นะฮะ หน้าตา น่ากินน่ากิน สูตร สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้แต่อร่อย น่ากินน่ากิน น่ากินน่ากินของพี่อันแน่อันแน่ทัวร์ ใครดูช่องพี่เขาบ้าง ผมติดตามพี่เขาผมเป็น เอฟ ซี พี่เขา เอฟ ซี พี่อันแน่ ได้แล้วครับนี่จังหวะนี้ โอ้ร้อนเดือดปุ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 ดเลย มาได้พี่น้องกินข้าวแกงหมักฟัก อ้อมหมักฟักใส่หมู อาหาร พื้นพื้นบ้านๆแต่อร่อยเด้อสูตรฝีมือลุงเนตรเด้อพี่น้องเด้อ ของคนในพื้นพี่น้องนะ ตำแจ่วนี่ตำแจ่วตำแจ่ว ตำแจ่วพริก แจ่วปลาร้า ตำแจ่วปลาร้า จำเบ๊จำเบ๊ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ข้าวเหนียวร้อนๆท่านผู้ชมข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็คั่วมดแดงใครเคยคั่วบ้างคั่วมดแดง ผัดมดแดงเอาเอามดแดงส้มเนี่ยกับไข่ ผัดน้ำมันแล้วก็ปรุงรส อร่อยนะท่านผู้ชมนะ เปรี้ยวๆออก ออก เปรี้ยวๆแซ่บนัว ปรุงรส โอเคครับท่านผู้ชม ลาไปด้วย อ่อมหมู ใส่ฟัก บ๊ายบายท่านผู้ชมลาไปแล้วครับ ลองทำดูนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นเมนูอาหารง่ายๆเมนูพื้นบ้าน สไตล์ลุงเนตร trnr ศูนย์หนึ่ง Channel ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้คลิปคลิปมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> โอเค บรรยากาศมืดฟ้ามัวดินมืดฝน มืดฝนด้วยเปิดฝนด้วยพี่น้อง ฝนตกสองสามวันนี้ฝนตก นะฮะบรรยากาศครึ้มฝนนะนะดูหน่อยก้อนเมฆ โอเคลาไปแล้วครับท่านผู้ชมลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ลาแล้วลาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพิ่มติดตาม ช่อง trnr01Channel ด้วยครับ บ๊ายบาย See you again tomorrow. See you again tomorrow. Bye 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 bye.